ขอนอบน้อม ต่อคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์หลวงพี่หลวงพ่อ พร้อมด้วย ขอโอกาส จากเพื่อนสหธรรมิกและก็ขอเจริญพรเจริญธรรม ท่านพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็น เป็นไม้สุดท้ายแล้วคุณโยมนะที่จะได้ บรรยายธรรมะในโครงการ นำใจจากพระมอบธรรมะสู่โยมโครงการเฟซบุ๊กปันธรรม วันนี้ก็เปลี่ยนที่ไลฟ์คุณโยม เบื่อเตียงวัดเลยมาจัดที่โรงพยาบาล วันนี้ เปลี่ยนแล้ววันนี้เปลี่ยนที่ไลฟ์จากวัดบางเสียด มาเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต ตอนนี้ นะ ซึ่ง เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จก็จะต้องขออนุญาตพักผ่อน ก็ต้องถือโอกาส กราบขอบพระคุณ ท่าน พี่หลวงโกวิท วัดบ้านสวน น้องสตัง วัดยางใหญ่ หลวงน้องอ๊อฟ นคร หลวงเดียหลวงเป้ สมณเณรทั้งสองรูป แล้วก็ ท่านมหาอุดมพร แล้วก็หลวงเดี่ยว หลวงดิด ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษพระหลายๆรูป ที่ ขาดไปไม่ได้ก็คือญาติโยมพุทธบริษัทผู้วิบวับทุกคนทุกท่าน ที่ได้ ให้โอกาส แล้วก็พระก็ได้ตั้งใจที่จะมอบให้กับญาติโยมพุทธบริษัทเนี่ย เราตั้งใจมอบธรรมไป ท่านก็เป็นผู้ที่ตั้งใจรับธรรม วันนี้หน้าตาก็จะดู ที่จริงอาตมาไม่ใช่ว่าหน้าตาเปลี่ยนเมื่อตะกี้หมอก็ตรวจว่านี่นี่วันนี้สายน้ำเกลือแต่ว่าไม่ บอกพยาบาลว่าขออนุญาตที่จะไม่รับก่อนเพื่อที่จะมาไลฟ์สดมาบรรยายธรรมให้ท่านทั้งหลายฟังให้จบฟังให้เสร็จแล้วก็ปิดโครงการแล้วก็จะได้พักผ่อน ก็รู้สึกดีคุณโยมนะรู้สึกดีว่าตอนอาตมาวันนี้คุณครูโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน มา มาหาอาตมามาทำบุญกันที่วัดโยม วันนี้คุณนายผู้การนะผู้การของจังหวัดพังงาเราก็มาเยี่ยมอาตมามาที่วัดแหลงหนกอาตมาก็แหลงให้ควังร้อยนี่ พอแกกลับแป๊บเดียวอาตมาควิดหัวตุงเขาเลยวางไปนี่มา มานอนโรงพยาบาลแล้ว มาทีแรกหมอก็อาตมาห้องข้างล่างเขาเห็นอาตมาเขาก็ดีใจกันเขาว่าท่านเนี่ยพี่หลวงนี่ไหมอ่ะอาตมาปิดหน้ามาเขาไม่ใช่จำได้นี่พี่หลวงไหมอ่ะที่เทศเนี่ยเห็นชื่อเมื่อกี้ก็จำได้ว่าเป็นท่านอาตมาว่ามัน เออรังนกไม่ต้องแล้วคุณโยมอาตมาไม่ไม่ไม่เอาอะไรกำลังใจจากท่านสำคัญที่สุดนะคนเราไม่ไม่ต้องการอะไรแล้วเมื่อกี้ อาตมามานี่ เมื่อกี้เขามามาตรวจไข้ก็รู้สึกว่าจะ ไม่มีไข้แต่ว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม สามสิบเจ็ดจุดสี่ ที่นี่เขาก็ให้การต้อนรับดีคุณโยมเขากลัว ว่าจะเป็นโควิด นะเขารุนอาตมาไป รุนไปในห้องเพราะว่าพรุ่งนี้อาตมาจะต้องส่องกล้อง เขารุนอาตมาไป รุนไปรุนไปห้องหนึ่งที่เป็นห้องแยก นะเมื่อกี้นะเล่าให้ท่านฟัง เป็นห้องแยก อาตมาก็ห่มวนเนี่ยนะห่มวนไป ก็ไปเป็นนอนรอเพราะว่าเรามาโรงพยาบาลคุณโยมเขาจะให้เปลี่ยนอาตมาบอกว่าไม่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 เปลี่ยน ไปนอนรอ สักพักหนึ่งคุณโยมประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันร้อนอาตมาร้อนแรงอะ อาตมาจับตัวผมร้อนแรงอาตมาหยัดว่าไข้ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เดินมาหาอาตมา พอเดินเข้ามาถึงจับตัวอาตมา เจ้าหน้าที่พูดเลยโอ้โหท่าน นี่ตัวท่านร้อนๆนะวะ นี่อากาศก็ร้อนในห้องนี้ อาตมาคิดในใจว่าเราไข้ไหมวะ พอสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่หันไปพูดอ๋อ ลืมเปิดแอร์หันไปเปิดแอร์อาตมานึกในใจแล้วว่าใจมันร้อนแรงห้องนั้นนะคิดในใจทีแรกยัดว่าเราร้อนเลยเลยอากาศมันร้อน เนี่ยจนถึงวันนี้ท่านทั้งหลายวันนี้มา จริงๆแล้วที่ที่ไม่สบายเนี่ย ไม่ได้ว่าเป็นไข้เป็นอะไรนะ แต่อาตมานี่แน่นหน้าอก ที่จริงไอ้เพลงนั่นก็บอกแล้วว่าแน่นอกต้องยกออกแต่มันยกไม่ทัน มันยกไม่ทันแน่นหน้าอก เหตุผลที่แน่นหน้าอกอย่างพูดให้คุณโยมฟังคือคักฟังวันนี้ว่ามีโยมแต่ว่าโยมก็พาพาเป็ดมาไหว้ คุณโยมแกพาเป็ดมาไหว้ คุณโยมแกพาเป็ดมา พอป้ามาไหวทีนี้แกแกไหวเสร็จ รอบแรกโยมท่านแรกนี่มาไหวแล้วนะเป็ดนะเมื่อวานก็มาไหวสองสามเจ้า ท่านแรกมาไหวเป็ดไหวเสร็จเขากลับท่านแรกนี่โยมพี่ โยมพี่แกไหวเสร็จแกกลับ เพราะคนที่สองมาไหวเป็ดย่างโยมไม่กลับแกนั่งโม้กว่าอาตมาแต่อาตมาก็นั่งฉันข้าวแกนั่งโม้ แกก็นั่งแลเราฉันข้าวแกว่านี่อร่อยอย่างแรงร้านนี้ปันนั้นปันนี้ หนังมัน หนังมันโอ้ดีแต่เนื้ออาตมาเคี้ยวไม่เข้านะว่าเป็ดนานแล้ว <laughs> อาตมาหลับแล้วเนี่ยที่เขาห้ามพอเลย <laughs> อาตมาถึงอาตมาจ่อยไปกุบนุ่งกุบเท่าได้ยงกุบข้าได้อาตมาจ่อยพอทำไมอาตมายับเคี้ยวมันยับเป็ดที่ยับแล้วคุณโยมคิดแล้วไม่สะเทือนเป็ดนั่นเลยคุณโยมว่าไม่เตือนเลยใช่ไหมเป็ดไม่เข้าเนื้อหนังมังสาไม่รู้มันแขวนตะกุดเขาอ้อหรือเปล่ายับพลือก็ไม่เข้า ปรากฏว่าพอไม่เข้าอาตมาแล้วเจ้าของนั่งอยู่ข้างหน้าเราคายเปลือโยมคายก็เขาว่าเนี่ย คายถึงเขาว่าอาตมาไม่หันคายอาตมาโทษกลืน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 ไปครึ่งกุบแล้วถึงอาตมาบอกเจ้าของว่าโยมนี่ครึ่งกุบเนี่ยเอากลับไปนะนะไปกินเป็นมงคล ถึงแกบอกว่าแกถือ แกว่าถ้าไหวของแล้วมันแกไม่เอากลับ ท่านฉันได้หมดถ้าฉันได้บายใจอาตมานึกในใจครึ่งกุบแรกก็เคี้ยวไม่ค่อยออกแล้วและครึ่งกุบหลังมันจะอยู่ปลือยมคิดเลยท่ะ อาตมา ซัดไปครึ่งกุบหลังเหลาสามทียับตอดกืนสามทียับตอดกืนไอ้หนังมันเอาออกมันแต่เนื้อมันเหนียว ตกลงอาตมาหมดเลยฉันเม็ดเลย อืม ฉันเม็ดเลย ฉันหมดเลยพอฉันหมดเสร็จเรียบร้อยแกก็กลับไปพอแกหลบเสร็จเรียบร้อยอาตมาก็เดินสักพักหนึ่งกะไอ้มันย่อยทีนี้เป็ดมันตีขึ้น พอเข้าไปนอนทีนี้มันอากอาก อาตมาแหวกออกก่อนพอแหวกเป็ดมันยังออกเป็นชิ้น หลังนกเอี้ยงก็ไม่เอาแล้วหลังไหนก็ไม่เอาแล้ววันนี้นี่มันออกเป็นชิ้นนี่พูดเรื่องร่างกายเราฟังพระพุทธเจ้าหรือบุคคลผู้รู้สอนว่าร่างกายของคนนี้เป็นรังของโรคนี่แป๊บเดียวเลยคุณโยมเลยเงินทองส่งท่านได้แค่โรงพยาบาลลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนบุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตามเราไป พออ้วกออกมาก็กลายว่ามันยังเป็นเป็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพราะอาตมาไม่มีฟันที่จะเคี้ยวมันไม่ละเอียด ก็ปรากฏว่าแน่นหน้าอกตอนเช้าอาตมาก็เดินไปไปร้านขายของเดินไปซื้อ เดินไปซื้อไอ้ที่เดินไปซื้อนี่คือต้องการไปซื้อ ยาลดกรดในกระเพาะอันคุณโยมที่มันเป็นซองมันไม่รู้อีไรแล้วแหละถึงอาตมาต้องการไปซื้อนั่นใส่น้ำวันนี้ใส่ในแก้วน้ำแล้วกะว่าให้มันลดกรด ให้มันลดเนี่ยเมื่อกี้ฉันยาไปแล้วให้มันลด อาตมาไปถึงโยมยายแกเป็นห่วง แกเรียกอาตมาพ่อต้านแกว่าแบบนั้นนะ แกบอกพ่อต้าน พ่อต้านต้องฉันอีโนอาตมาว่ามันเลยโยมเอาอีโนมาเลยมาถึงเรียบร้อยแกเขายื่นซองพอยื่นซองอาตมาก็ฉีกซองแล้วก็เท ใส่ในน้ำปะเนี้ยแล้วก็คนคนอาตมาก็มึกเลย แต่มึกแล้วอาตมามึกเรียบร้อยแล้ว อาตมาก็ไม่สังเกตอะไรแต่นึกแต่จะว่าอ่านจักนิดนี่พอไปทำไปอาตมาที่ฉันไปยันคุณโยมไม่ใช่อีโน น้ำเกลือเลงก็ไปเลยเหลาทีนี้ก็ไปอื้อก็ตั้งน้ำเกลือตั้งอีโนทีนี้ก็ไปเลยเหลาดีอาตมาไม่ตายวันนี้ฉันปิดทั้งวันเลยคุณโยม ทั้งวันเลยอาตมา ทั้งวันเลยนี่พูดให้ท่านทั้งหลายฟังว่าท่านเห็นไหมอ่ะสิ่งที่คาดคิดเกิดขึ้นได้ฉันใดสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ฉันนั้น ที่เขาบอกให้ท่านทั้งหลายฟังวันนี้อาตมามาบอกพี่หลวงแต่ละคนนั่น ช่วยช่วยกันนะ หลังหมดโครงการแล้วใครว่างก็ขึ้นมาไล่กันญาติโยมรอฟังกะเอหมดเนี่ยรอวิบวับวิบวับวิบวับปันเปลือคืนนี้มาวิบวับแค่โรงพยาบาลนี่แค่ตายแล้ว มาวิบวับแค่โรงพยาบาลเมื่อกี้แล้วเขารุนอยู่มันไหม ทุกทีเวลาอาตมามาเขาไว้นั่งรถเขารุนรอบนี้เขานอนเขาไว้นอน เขาไว้นอนที่เขาเอาผ้าคลุมมา ตรงพอมันผ่านตรงนั้นลมพัดผ้าปิดหน้าอาตมาเขารุนเขาว่องงั้นในตรงผ้าปิดหน้าบอดีวนขึ้นมาปิดหน้าโยมที่ยืนข้างๆกันในคุณโยมแกว่านู่นพระตายนู่นพระศพพระศพพระอาตมาโง่ขึ้นมาอาตมาว่าบ้าโยมไม่ใช่ตายตีไอ้นั่นมันลมมันพาพุยขึ้นไปอาตมาว่านั้น เขาตกใจเลยคุณนอนก็ผ้าวนคลุมมาเก็บนี่ตรงพอปล่อยถึงลมมันแรงมันพัดพุยขึ้นมาคลุมหัวพอคลุมหัวเสร็จไอ้นุก็รุนไปด้วยเลยพอรุนไปด้วยไอ้นุพูดทันทีเลยคุณโยมนู่นศพพระศพพระศพพระไม่รู้เก็บเป็นรอยตายอาตมาแกเปิดวอนมาบ้าโยมไม่ใช่ตายตีนั่นเลยหาว่าเราตายเกือบไปคุณโยมเห็นไหมเป็ดเกือบเป็นมือสุดท้ายไปเนี่ยที่เขาบอกแล้วเนี่ยอาตมาถ้าเชื่อหมอนั้นแต่แรกนะหมอแกบอกแล้วมาก่อนอาตมาปล่อยที่พังงานู่นอาตมาปล่อยอยู่อาตมาเจ็บเข็ดขาเดินไม่รอดถึงแกสั่งทันทีเลยแกพูดอาตมาว่าห้ามหนึ่งห้ามฉันปัก แกว่าห้ามฉันคือหนึ่งยอดกฐิน สองยอดตอเบา สามยอดอมแกพูดเลยห้ามฉันว่ะแกว่าถ้าฉันแล้วมันจะเข็ดอาตมาไม่ฉันเลยตอนนั้นยอดตอทีนี้ห้ามฉันอาหารทะเล แกว่ากุ้งอย่าฉันหอยอย่าฉันนี่รอบนี้เป็ดห้ามเหลาแล้วนี่แน่นหน้าอกหมดกับเป็ดนั่นนะ <laughs> นี่นี่รอบนี้เติมเป็ดขึ้นไปเหลาพอตอนหลังแกพูดขึ้นมาแกว่าไอ้สิ่งสำคัญที่สุดคือสัตว์มีปีก ห้ามฉันเลยสัตว์มีปีกไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นเป็ดนี่จริงกันนะทีแรกแกสั่งไว้แล้วมันหมอนั่นสั่งไว้แล้วเราไม่เชื่อหมอทีแรกแกสั่งไว้แล้วว่าอย่าฉันเป็ดเนี่ยอาตมาไม่เชื่อไปฉันแกบอกสัตว์มีปีกทุกชนิดอย่าฉันวันนั้นอาตมาเจ็บพุงกันนะ เรียบร้อยเลยพอเจ็บพุงเรียบร้อยเลย อาตมาไม่อ่านฉันในนั้นนั่นยานยาน ยาตาตากระต่ายบินนั่นแหละอาตมาไม่อ่านฉันหันไปเห็นปีกยาวเข้าด้วยอาตมาว่าตายแล้วอันนี้ฉันไม่ได้แล้วกันปีกยาวปะเนี่ยอาตมาตกลงเจ็บพุงแค่ตายวันนั้นต้องไปหายาตาตายอื่นนี่พูดให้เราท่านทั้งหลายฟังว่าวันนี้ท่านทั้งหลาย เรามาแล้วอาตมานอนนี่นอนห้องอยู่ห้องสุดท้ายเลยคุณโยม อาตมาอยู่ห้องสุดท้ายเลยห้องแปดสองหนึ่งอยู่ห้องสุดท้ายเลยคุณโยมคิดเลยนะ แล้วหน้าห้องมันคุณโครุ่นมาเพราะอาตมาพรุ่งนี้รอตรวจโควิดถึงพอคนที่จะรอตรวจโควิดหมายความว่าเขาไม่ให้พบเคยเขากลัวอาตมาเป็นโควิดเขาเห็นอาตมาไลฟ์สดแล้วเอยโยมมันในตัวแข็งแรงแต่ขึ้นมาโพสถามกันในไลฟ์สดเป็นไหมกล้าเป็นไหมกล้าเป็นไม่เป็นที่ผมมาโรงพยาบาลเขาหยัดว่าอาตมาเป็นนี่คุณโยมเห็นไหมครับว่าเป็นโควิดนี่เขาพาขึ้นมาชั้นแปดต่อเช้าถ้าเป็นเขาว่าโดดผาลงไปเลยนะคุณโยมปาลุจกออกไปเลยได้วางๆไปไม่ต้องไปรักษาอยู่เขาพูดกันได้นะนั่นแหละเหมือนผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละโอ้โหคุณโยมแกนอนห้องไอซียูอยู่สามเดือน ผู้หญิงคนนั้นนอนห้องไอซียูสามเดือนเสร็จพอนอนครบสามเดือนห้องออกจากห้องไอซียูได้มีคนไปเยี่ยมคนไปเยี่ยมคนข้างบ้านไปเยี่ยมคนข้างบ้านถามเลยอีสาวนุ้ย อีสาวนุ้ยมึงตั้งสาวตั้งสวย คนข้างบ้านพูดเลยอีสาวนุ้ยออกจากโรงพยาบาลนะ อีสาวนุ้ยมึงตั้งสาวตั้งสวยแค่ผัวทิ้งนี่ แค่ผัวคนเดียวมึงหาใหม่ก็ได้แค่ผัวทิ้งมึงนี่มึงพักต้องทำลายตัวเองขนาดนี้เลย มึงพักต้องโดดตึกอีสาวนุ้ยว่าไม่ใช่โดดตึกคำว่าผัวทิ้งคือไม่ใช่ว่าผัวทิ้งไปไหนผัวทิ้งมันจากชั้นสามดีไม่ตายวางไป <laughs> ไอ้นั่นนะผัวทิ้งนั่นนะของแท้ผัวทิ้งไม่ใช่ว่าทิ้งไปไหนนะทิ้งจากชั้นสามมันไม่ตายบุญเท่าไรแล้วอีสาวนุ้ยอาตมามันกันเนี่ยนี่คุณโยมหน้าห้องยันเป อาตมาหันไปเห็นทีแรกอาตมา นอนนอนมาพอเขารุนมาที่หน้าห้องยันมาอาตมาโหคอขึ้นมาอาตมาว่าโยมเปลี่ยนห้องไม่ได้เยอะเอาห้องอื่นห้องที่ไม่มียันนั่นถึงโยมคิดเล่ตา แต่ละห้องอัตยันยังไงมันแปลว่าอะไรถึงเขาว่ามาปลื้มมาตนหลวงพ่อเป็นพระว่าหลวงพ่อสู้ได้วะ เอาแต่คืนนี้ไม่ออกทางตูก็ออกทางจอกแล้วอาตมาเอาแต่อยู่ชั้นแปดแล้วมัน <laughs> เนี่ยพูดให้เราท่านทั้งหลายฟังว่าเนี่ยคุณโยมเห็นไหมมันนุกเลยคุณโยมใช้ชีวิตไอ้นุกแล้วมันนุกนี่คุณโยม มันนุกนี่โยมเชื่ออาตมาตาเหมือนห้องนั้นเนี่ยคุณโยมมีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งอ่ะ มันมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง จะมีคนตายทุกวันอาทิตย์เลย คนตายทุกวันอาทิตย์ พอวันอาทิตย์ตายวันอาทิตย์ตายวันอาทิตย์ตายวันอาทิตย์ตอนบ่ายตายวันอาทิตย์ตอนบ่ายตาย จนผอ.โรงพยาบาลต้องมนพระไปสวดนะมนตั้นตัง มนหลวงเดียหลวงเป้พวกนี้ไปสวดกัน หลวงเดียวเนี่ยมนไปสวด พอไปสวดเสร็จเรียบร้อย ผลัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งพอวันอาทิตย์ตายเหลาตายเหลาตายทุกทุกวันอาทิตย์ มันเป็นอาถรรพ์ของห้องนั้นนะสุดท้ายผอ.โรงพยาบาลว่าพระก็ไม่มนแล้วปะนั้นติดกล้องวงจรปิด พอติดกล้องวงจรปิดทุกวันอาทิตย์ดูแล้วทำไมตาย ที่ตายเพราะว่า แม่บ้านแล้วคุณโยมแกไปถอดปลั๊กออกซิเจนและแกเสียบเครื่องดูดฝุ่นดูดแป๊บเดียวคนก็จักตายวางพ้นไปทุกวันอาทิตย์เพราะแกทำความสะอาด <laughs> เนี่ยก็เลยก็เลยพูดให้คุณเลยแต่น้ำเกลือไม่ได้จอยเตียอาตมาเทศให้โยมหัวนี่อาตมาเองก็อย่าปัวกันนะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพอเทศเสร็จอาตมาหลับ <laughs> เจ้าหัวมันนะคุณโยมอย่าไปเครียดตา นี่คุณโยมเกิดเป็นเรื่องธรรมดาตายเป็นเรื่องธรรมดาเกิดธรรมชาติตายธรรมชาติทุกคนเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาตินี่เราท่านทั้งหลายไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องเครียดกับชีวิตวันนี้วันอาทิตย์คุณโยมอาตมารู้แล้ววันนี้วันอาทิตย์แต่ห้องนี้ไม่น่าตายมาอาตมาไม่น่าตายก่อน ถ้าอาตมาตายสั่งเสียไว้ก่อนคุณโยม งานอาตมานี่หนึ่งเต้นต้องเป็นสีชมพูขาวงานสองคนมางานไม่ต้องใส่สีดำเออ ของอาตมาถามว่าทำไมทำแบบนั้นถ้าคนมาอยากมางานอาตมาไม่มีเสื้อดำมาคุณโยมเขาใส่เสื้อไหนก็ได้อาตมาไม่ใช่ซีเรียสนี่นี่พูดให้เราท่านทั้งหลายฟังวันนี้เนี่ยคุณโยมก็เลยบอกท่านทั้งหลายว่า เนี่ยเราวันคุณโยมนะเราวัน ต้องใช้ชีวิต อติตังนันวาคเมยนปฏิกังเขอนาคตังยถติตังปหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง คนเราอย่าไปมีความคิดที่จะเครียดและซีเรียสกับสองเรื่องนี่ท่านฟังไว้นะ หนึ่ง อย่าไปเครียดเรื่องอดีตที่มันผ่านพ้น ถ้าเราเอามือข้างขวาเราวนไปจับกับอดีตแต่วันนี้ต้องจับสายน้ำเกลือก่อน <laughs> อดีตไม่มีทางได้จับจับปัจจุบันก่อนคุณโยมเมื่อกี้หมอดูดเลือดไปฆ่าได้อาตมาอาตมาถามว่าหมอเลือดค่านั้นต้องฉันเป็ดกี่ตัวถึงได้ค่านั้นแล้วหมอไปตรวจหมดเลยต่อเช้ารู้ว่าเป็นอะไรบ้าง นะต่อเช้ารู้ว่าเป็นอะไรบ้างโยมมาต้องกลัวไหม <laughs> ถ้าอาตมาตายวิบวับวิบวับเลยคุณโยมเออผีมาแต่คืนนี้แต่ผีมาเจอกับเราเอาตาแต่ว่าอาตมามามาอาตมาจริงๆแล้วเป็นคนที่ ถามว่ากลัวไหมผีอันมันก็ก็ไม่ค่อยเท่าไรกันนะนี่ <coughs> เนี่ยเริ่มแล้วเห็นไหมนี่เริ่มแล้ววันนี้ นี่เขากลัวโควิดเพราะ นะคุณโยมนะนี่อาตมาเราพูดให้เราฟังว่าเนี่ยหนึ่งอย่าไปกลัวกับอดีตถ้าเรามือขวาจับอดีตแล้วเอามือซ้ายไปจับอดีตอีกแล้วเราจะเอามือข้างไหนไปคว้าอนาคตนะคุณโยมแล้วก็ไปทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดก็ต้องวางอดีตทั้งสองมือแต่ให้อดีตมันอยู่ไหนให้อดีตมันอยู่ในนี้อยู่ในนี้คืออยู่ในความทรงจำของเราทุกคนทุกท่าน แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสไปเครียดกับชีวิต ไม้สุดท้ายวันนี้ท่านทั้งหลายขณะนี้ เจ็ดพันสามร้อย สามสิบกว่าคนนี่กำลังจะครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เนี่ยวันนี้นะ อนุโมทนาบุญด้วยนะจุดแรกคือพบจุดจบคือจากเมื่อพบต้องพลากเมื่อจากต้องเจอไม่มีอะไรอยู่กับใครไปได้นานที่สุดทรัพย์สมบัติก็อยู่กับเราได้ไม่นานโยมเห็นไหมสร้อยอยู่กับเราได้ไม่เท่าไหร่พอโควิดมาไม่เท่าไหร่ตอนนี้สร้อยก็ไปอยู่โรงรับจำนำหมดแล้ว ท่านเห็นไหมไม่มีอะไรอยู่กับเราได้นาน ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้นานท่านทั้งหลายท่านฟังไว้เงินเดือนมาวันที่หนึ่งวันที่สองเคลื่อมเป็กๆแล้วคุณโยมสิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดก็คือมาม่าโยมเชื่ออาตมานะ <laughs> ที่พูดให้โยมฟังเห็นไหมมาม่านี่อยู่กับเราไปตลอดเลยนี่วันนี้ก็เลยเอาธรรมะมาพูดวันหนึ่งอย่าไปสนใจอดีตอดีตที่ผ่านพ้นอย่าไปเครียดกับมันคุณโยมอาตมาพูดตั้งแต่ซีซั่นแรกว่าอย่าไปจำในสิ่งที่มันทำให้เราเจ็บแต่บางครั้งก็ควรจะเก็บถ้าเป็นความเจ็บที่น่าจำ สอง อย่าไปแยแสและไปเป็นห่วงอนาคตจนเกินไปที่สุด ท่านทั้งหลาย อาตมาแม้นวันนี้อาตมาในร่างกายไม่สบายแต่ใจอาตมาสู้ อาตมาสู้ใจสู้ท่านแลมือก่อนนะ นี่พอพูดแล้วอาตมาจีร้องงั้น นี่พอพูดแล้วน้ำตามันจีพลัดท่านคุณโยมว่า <laughs> อย่าดูดน้ำก่อน ซ้อมอย่าไปเครียดเรื่องอนาคต เราไปรู้ได้ไงคุณโยม ไปรู้ได้ไง ผู้หญิงผู้ชายสองคนนัดกันจะแต่งงานเดือนหน้าคุณโยมนัดกันหลายคนเนี่ยหลายคู่จะมีงานวิวาห์ในเดือนหกท่านเห็นไหม เดือนหกจะมีงานวิวาห์คุณโยมพอเดือนสามเดือนสี่โควิดมาตอนนี้วิวาห์เดือนหกเลื่อนไปเรื่อยๆเดือนเก้านี่ที่ภูเก็ตที่อาตมานั่งอยู่เจ๊ชายยังไม่รู้ได้กินไม่กินงานกินผักยังไม่รู้มีไม่มีอนาคตไม่ต้องไปสนใจ สนใจปัจจุบัน เมื่ออาตมาตอนนี้อาตมาสนใจอย่างเดียว เดี๋ยวหมอให้น้ำเกลือขอเลื่อนเวลาให้น้ำเกลือไปก่อน ตอนนี้มีกำลังใจของโยมโยมอยู่เป็นกำลังใจกับอาตมานี่ดีกว่าน้ำเกลือนะ นี่ไม่ใช่ว่าพูดเจ้าพูดเอาใจโยมไม่ใช่อาตมาเป็นคนไม่เคยหน้าไหวหลังหรอกอาตมาชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบอาตมาเหลงตรงๆไปอาตมาไม่เคยจะไปว่าเคยลับหลังคุณโยมคนจริงมาต้องพูดเลยคนดีชอบทำโยมจำเอาไว้คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทำลายคนมักง่ายชอบทิ้งคนจริงชอบทำพวกระยำชอบตินี่เป็นคำพูดที่ต้องสอนต้องบอกคุณโยมเนี่ยอาตมามามาโรงพยาบาลมากันเนี่ยมาหลายคนเป็นห่วงหลายคนโทรมาอยู่ห้องไหน อาตมามีคนแต่เดี๋ยวโทรมาอาตมาฮัลโหล อยู่ห้องไหนอะพอทานวะอาตมาว่าก็แม่เยี่ยมโอ้มาจะเอาเบอร์ห้องแต่งเบอร์เราหยัดว่าเป็นห่วงเรามาจะแต่งเบอร์เนาะไม่ได้แต่คนเราเราหยัดว่าห่วงเรามาจะเอาเบอร์ห้องแต่งเบอร์ <laughs> นี่พูดพูดให้เราท่านทั้งหลายฟังท่านเห็นไหมอะมันมีนะในวันนี้มันกันมาพูดให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็พรุ่งนี้ ก็จะมี โครงการนี้มันจะมีพระอยู่รูปหนึ่งที่ยังไม่ได้ ไม่ได้บรรยายก็คือ พระพงศกรเห็นว่าจะไลฟ์สดทดแทนในวันพรุ่งนี้ท่านก็ไปฟังแต่โครงการเราก็จะปิดวันนี้พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมให้ท่านแล้วกันนะถ้าท่านรักอาตมานะท่านรักพระทุกๆรูปท่านมีความเชื่อมีความศรัทธาก็ขอให้ท่านดูแลตัวเองให้ดี นะถ้าท่านรักพระท่านเชื่อพระท่านมีความเป็นห่วงอาตมาท่านดูแลตัวของท่านเองให้ดีให้รอดพ้นจากวิกฤตเหล่านี้ไปอยู่ได้สร้างบุญสร้างกุศลจะไปทำวัดไหนจะไปทำยังไงที่เป็นบุญเป็นกุศลนั้นเป็นสิทธิเป็นทางที่อาตมาชี้ไปไม่จำเป็นว่าต้องมาลงวัดบางเสียดไม่จำเป็นว่าต้องเป็นวัดนั้นเอาวัดที่ท่านใกล้ๆบ้านเวลาตายท่านเผาวัดนั้น ท่านไม่ได้มาเผาวัดอาตมาท่านจะทำที่วัดใกล้บ้านท่าน อนุโมทนาบุญด้วยท่านทำที่ไหนอนุโมทนาบุญด้วยท่านทั้งหลายอาตมาเลยพูดว่าสองสิ่งที่เราท่านทั้งหลายอย่าไปเครียดคือหนึ่งอดีตที่ผ่านพ้นกับสองอนาคตที่จะถึงแต่ให้ท่านมีความสุขกับวันนี้อาตมามีความสุขมานอนโรงพยาบาลอาตมาก็มีความสุขคุณโยม มีความสุขอาตมาไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว อาตมาถือว่าพันพือผีมันก็ต้องกลัวพระอาตมาไม่กลัวไหม อาตมามีจีวรจีวรนี่ศักดิ์สิทธิ์ <coughs> เนี่ยโยมเห็นไหมเมื่อกี้ นะถ้าคนนอนคลุมนะเขากลัวตายพอเห็นพระคลุมก็พูดแล้วเมื่อกี้รู้พอท่านตายแล้วนะแต่ว่าที่จริงไม่อะลมมันพัดปลิวขึ้นมาวันนี้ก็เลยมาพูดมาเสวนาผาเทียท่านทั้งหลายฟังขอให้ท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต ถ้าอาตมาในวันนี้อาตมา ก็ถือว่าป่วยอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรคุณโยมไม่เป็นไรนะอาตมาจะป่วยกายแต่ใจอาตมาไม่ได้ป่วย นะท่านก็ดูแลตัวเองของท่านด้วยไม่นั้นก็จะเกมเหมือนอาตมานี่แหละท่านทั้งหลายเนี่ยอาตมานี่ถือว่าเกมแล้ว <laughs> ถือว่าเกมแล้วเบื่อแล้วเตียงที่โรงพยาบาลอยู่เหมือนไหมเลยมาจัดการที่ นี่เลยเบื่อแล้วเตียงที่วัดเลยมาจัดที่โรงพยาบาลเพราะอะไรคุณโยมเบื่อเหมือนวัยรุ่นว่าเบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากมากินน้ำเกลือโรงพยาบาลหวังปล่อยอาตมาเจ้านั่งเรื่ออยู่ <laughs> เนี่ยมานั่งอยู่โรงพยาบาลคนเดียวแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เขาแม่เขาเยี่ยมเราคุณโยมที่ที่โรงพยาบาลเขาห้ามเยี่ยมคนคว้าก็คว้าคนเดียว <coughs> นี่อาตมานี่นั่งคนเดียวแก้ตายแล้วนี่นั่งอยู่กับจกนี่คุณโยมเลยนะลูกก็หลัง <coughs> อืมเออนะว่าติดจริงอะนะคุณมันหยับอ้อยแล้วนะดูแลตัวเองด้วยนะซีซั่นนี้ พระทุกรูป มีความหวังว่าธรรมะของพระที่มอบให้กับโยมแม้จะเป็นธรรมะแค่เล็กๆน้อยๆสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาที เป็นธรรมะดีๆโยม พระเป็นเหมือน ดาวเทียมที่อยู่ด้านบน ส่งไป โยมก็เป็นจานที่อยู่ด้านล่างรับไป จานไหน จูนติด คำว่าจูนติดคือมีใจก็รับได้เยอะ จานไหนไม่ค่อยตั้งใจรับ ก็รับไม่ค่อยได้เยอะ พระทุกรูปเป็นเหมือนดาวเทียมส่งไปคืนนี้อาตมาเป็นดาวเทียม ส่งไปให้โยมโยมก็ต้องเป็นจานรับธรรมะ นะแม้ว่าอาตมาจะเกม แต่อาตมาก็เปรม กับญาติโยมอยู่แล้วอาตมาไม่ได้ซีเรียสอะไรเปรมเลยคุณโยมนะเออนะให้มีความสุขมีความเจริญนะวันนี้หลายคนหลายท่านก็สดับรับฟังอยู่ทุกๆที่ก็ขออนุญาตที่จะปิดโครงการที่สอง และอ่าก็คือโครงการ เฟซบุ๊ก ปันธรรมน้ำใจจากพระมอบธรรมะสู่โยมนะอาตมา <coughs> พูดไม่ได้คุณโยมเรื่องเศร้าอาตมาถ้าแหลงเรื่องเศร้าอาตมาจะร้องทุกทีเลย นั่นนะยันเล่าให้ท่านฟังอยู่ว่าวันหลังนั้นวันนั้นนั้นโอ้โยมอย่าเที่ยวพิมพ์มาปะนั่นแน่เลยข้างหลังอาตมาเที่ยวหยับหันแลแล้วใจมันก็ดีอยู่เที่ยวปะนั่นเนี่ยอย่าเที่ยวพิมพ์มาบ้าๆอะไรคุณโยมก็มันไม่กระต่อยกันเลยนะยังหยับกระรุ่นกันแล้วเรานั่งอยู่โรงพยาบาลแล้วก็หน้าห้องก็เขียนยันอยู่พิมพ์ข้างหลังอะไรข้างหลังว่าอาตมาหันแลเออมันจกโยมแลนะกระจกที่ว่าใสยังแพ้ใจที่บริสุทธิ์โยมเชื่ออาตมากระจกร้อยบานก็ส่องสันดานคนไม่ได้ เนี่ยนี่ฟังอาตมาไว้นะกระจกร้อยบานส่องสันดานคนไม่ได้อันนี้เรื่องจริงตั้งปีเลยคุณโยมกระจกมันส่องอะไรเคยไม่ได้เลยนี่ก็บอกแล้วกฎของกระจกคือการสะท้อนกลับมาแต่กฎของกาลเวลาคือการไม่ย้อนกลับไปสิบห้าวันที่ผ่านพ้นนี่คุณโยมทำให้เรามีความสุขทุกค่ำคืนต่อไปนี้ท่านทั้งหลายอยากมีความสุขถ้ามีโครงการดีๆจะแบ่งสรรปันส่วนธรรมะออกไปให้คุณโยมทุกคนทุกท่าน นะเดี๋ยวอาตมาขออนุญาตให้น้ำเกลือก่อนและจะกลับมาวิบวับเหมือนเดิมคุณโยมตอนนี้เกมแล้วนะขอ ขออนุญาตพักเครื่องก่อนเนี่ยปามาถือว่าร่างกายเราไม่ไหวก็พามาโรงซ่อมเดี๋ยวหมอซ่อมร้อยเลยนะในวันนี้นะก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญทุกคนทุกท่านนะใช้ชีวิตให้วิบวับดังที่อาตมาบอกดูแลตัวเองด้วยโยมนะเออขอบอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ที่เป็นห่วงอาตมานะอาตมาก็จะ <coughs> ดูแลสุขภาพเพื่อทำนุบำรุงศาสนา แล้วก็โยมก็เหมือนกันดูแลสุขภาพด้วยวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางหันกลับมาท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธหันกลับมาเข้าสู่พระพุทธศาสนาใช้ชีวิตให้วิบวับนะเจอน้ำเกลือไปแล้ววันนี้นะนี่ไม่เป็นไรอาตมาได้น้ำเกลือ เนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวได้น้ำเกลือหนึ่งขวดแต่ก่อนจะได้น้ำเกลืออาตมาได้น้ำใจจากท่านทั้งหลายมาแล้วก็ขอคืนมอบกลับไปนะก็ขอให้คุณโยมมีความสุขมีความเจริญแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้องทุกๆรูปนะที่มีจิตมีใจเป็นเรียกว่า <coughs> มีจิตมีใจเมตตาธรรมมอบธรรมให้กับญาติโยมพุทธบริษัทแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ติดตามทุกค่ำทุกคืนจนถึงคืนสุดท้ายคืนนี้นะเมื่อเช้าก็กินน้ำพริกโรงเรือมาตอนเย็นก็ต้องกินน้ำเกลือโรงพยาบาล <laughs> เรียบร้อยนะเอาไว้พบกันโครงการหน้านะคุณโยมนะพระไม่ได้หายไปไหน พระไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ในใจโยมเสมอทุกครั้งที่คิดถึงพระยกมือขึ้นท่องคาถาทุกครั้งที่เจอปัญหายกมือขึ้นไหว้นึกถึงพระ ไม่ว่าจะเจออะไรอาตมาพูดแล้วเขาชักปืนมาจะยิงโยมท่องคาถาพุทธังกันปืนธัมมังกันปืนสังฆังกันปืนถ้ากูยืนปืนไม่ทุถ้ายิงไม่ถูกก็ไปทุที่กูยืนรับรองเรียบร้อยพระได้งานกันทั้งทุกจังหวัด <laughs> นะให้มีความสุขให้มีความเจริญขอให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยกันทุกท่านทุกคนขอให้มีความสุขมีความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคุณโยมนะนะดังที่บอกว่าอย่าเจ็บ อย่าจนนะให้เป็นคนที่มีจิตมีใจเป็นไปตามหลักพระพุทธศาสนาอาตมาจะต้องหายไวๆเพราะน้ำใจของญาติโยมนะจบเอ๋ยจบโครงการทีเพียงนี้ก่อนจำเอ๋ยจำจากจรอาวรหาจากเอ๋ยจากนี้ใช่เหล่าพระจะจากลาค่อยพบกันโครงการหน้าถ้ามีโอกาสมาบรรยายธรรมขอให้คุณโยมมีความสุขความเจริญนะ ก็ขอปิดโครงการ <coughs> เฟซบุ๊กปันธรรมน้ำใจจากพระมอบธรรมะสู่โยมไว้แต่เพียงเท่านี้ ใช้ชีวิตให้วิบวับ ทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร